สวัสดีครับ ผมชวนนท์ไคศิริครับ อายุ สี่สิบ ปี ผมเป็นดีไซเนอร์ของ POEM ครับ โตมาในร้านตัดเสื้อของแม่ สมัยที่เรียนอนุบาลหรือประถมก็ตามเนี่ย สิ่งที่จำได้คือพอเลิกเรียนกลับมาที่บ้านน่ะ เราจะต้องนั่งทำการบ้านที่โต๊ะ pattern ของแม่ เราเข้าใจเรื่อง pattern ก่อนที่เราจะเข้ามาในโลกของแฟชั่นซะอีก ความฝันตั้งแต่เด็กเนี่ยอยากเป็น interior designer แล้วเราก็เป็นคนเดียวในรุ่นที่เอ็นติดคณะสถาปัตย์จุฬา ด้วยความที่เราที่บ้านเป็นร้านตัดเสื้อเนี่ยแน่นอนว่าทุกปีรุ่นพี่รุ่นน้องก็จะมอบหมายให้ให้ตัวพี่เนี่ยต้องทำ costume การทำ costume เนี่ยมันทำให้เราได้ค้นพบว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในโลกของการทำเสื้อผ้า ตอนที่เรียนปีสี่ที่จุฬาเนี่ย เราตัดสินใจที่จะลองทำเสื้อผ้าไปฝากขายที่โรงหนังสยาม ตอนกลับบ้านไปเปิด By Demand Channel V ดูทุกวันอยู่แล้ว เราก็เห็นพี่ วี เจ ลูกเกดจิรดาโยฮาราเนี่ยใส่เสื้อของเราจัดรายการ เราก็เฮ้ยเรียกแม่มาดูอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนว่าบริบทตอนนั้นมันอยู่ภายใต้ยุคฟองสบู่ มีปัญหาเรื่อง real estate สถาปนิกทุกคนคือชีวิตยากมาก ตอนนั้นน่ะ เรากำลังแอบมีความคิดว่าเราจะทิ้งความฝันนี้แล้ว เพราะถ้าเรามาทำเสื้อผ้าขายอ่ะ มันเหมาะกับยุคสมัย เหมาะกับบริบทในเรื่องเศรษฐกิจตอนนั้น มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราและครอบครัว พอวันที่เรียนจบเราก็เลยตัดสินใจเลยว่าเราจะมาทำเสื้อผ้าขาย วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า อ่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เริ่มต้นเราทำแบรนด์ POEM เปิดร้านไปได้สักพักหนึ่งช่วงแรกมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนสไตล์เฉพาะตัวก็ไม่ได้ชัดมาก เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่แฟชั่นในยุคนั้นที่ผู้หญิงจะมาแต่งตัวแบบนี้เลย พอปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นกับทั้งเรื่องดีไซน์ เรื่องลูกค้า เรื่องหน้าร้านมีการขยาย จนสุดท้ายเริ่มพอมีสาขาหลายๆที่เข้าอ่ะ แลนด์ลอร์ดเกสรก็ติดต่อไปว่าสนใจพื้นที่ที่เกสรไหม สองพันสิบสี่ เราได้มาอยู่ที่เกสร ซึ่งในปีเดียวกันนั้นก็มีงานงานสำคัญอันหนึ่งของแบรนด์ก็คือพี่โอปอลปณิสลาแต่งงาน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นปีที่แบรนด์เริ่มเป็นที่รู้จักในคนกลุ่มใหญ่คนหมู่มากของในประเทศไทย ต้องบอกว่าพี่โอปอลเขาเล่าเรื่องของ identity ของแบรนด์ได้แบบชัดถ้อยชัดคำ สำหรับพี่โอปอลมันเป็นการรู้จักในคนกลุ่มใหญ่คนหมู่มาก ชาวเน็ตทุกคนพันทิปก็จะโพสต์ถึงพี่โอปอลใน ไอ จี ก็คนมีคนแชร์รูปอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่เขาอะเป็นคนที่มีแฟนคลับของเขาอยู่แล้ว การเรียนคณะสถาปัตย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมวิธีคิดที่ให้ใช้เหตุผลกับความงาม เราเจอลูกค้าคนหนึ่ง เราก็ต้องทำ size analysis เหมือนกัน sizing เป็นเรื่องของ physique anatomy เป็นเรื่องของ body type อ่ะอันนี้สำคัญมาก มากกว่านั้นเรายังต้องดูเรื่อง character ของเขาบุคลิกอากัปกิริยาของเขาเป็นยังไง ข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่เราเอามาใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการออกแบบ ในมุมมองพี่พี่มีหลักสามอย่างในการที่เราจะออกแบบชุดของเรา อย่างแรกเป็นเรื่องของ noble อย่างที่สองคือ glamorous แล้วก็หลักอย่างที่สามก็คือ timeless เราเชื่อเรื่องการ empower ให้กับลูกค้า สิ่งที่เรายึดว่ามันเป็นคุณค่าของแบรนด์เรา มันคือการที่เราได้เติมเต็มความมั่นใจให้กับคนใส่ชุดของเราดีกว่า เราเชื่อว่าถ้าเกิดแค่เขาใส่ชุดของเรา แล้วเขามั่นใจแค่นี้เราได้บรรลุภารกิจของเราแล้ว แน่นอนในมุมธุรกิจ เราก็จะมี vision ของเราว่าเราอยากจะไปเปิดร้านที่ต่างประเทศ มีโชว์รูมที่ต่างประเทศ ทำตลาดที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อีกประมาณปีครึ่งเนาะ มันจะเป็นปีที่ POEM ครบรอบ ยี่สิบ ปีสองทศวรรษ แน่นอนว่ามันมีธงอันนึงที่ปักอยู่ที่เราจะต้องทำการบ้านในการเล่าเรื่องสื่อสารถึงคุณค่าของแบรนด์เราให้ได้ ทุกวันนี้แฟชั่นไทยมันมี potential ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อะแต่รัฐบาลอาจจะยังไม่เชื่อหรือว่า คุณมีบุคลากรแฟชั่นที่เป็นคนไทยที่เป็นคนเก่งๆอยู่เยอะมาก รัฐบาลจะพิสูจน์ฝีมืออะไรเยอะมาก แล้วอยากบอกนายกว่าอย่าปล่อยโอกาสนี้ไป มันมีอะไรที่คุณจะ support พวกเราได้เยอะ budget ผมก็มั่นใจว่าพวกคุณต้องมีเยอะ แต่มันต้องใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะ manage ไอ้ budget ตรงนี้ให้มันเกิดผลที่มันเป็นการ support ระยะยาวให้กับดีไซเนอร์หลายๆคนด้วย คุณจะเชิดชูผ้าไหมไทยไปยังไงก็ตามแต่เราต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ใช่ผ้าไหมที่ดีที่สุด มันควรจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลน่าจะสร้างมูลค่าให้กับผ้าไหมไทยได้ โดยที่มีนโยบายมาสนับสนุนดีไซเนอร์ยังไง สนับสนุนชุมชนยังไง ให้เขาได้เข้าถึงเทคโนโลยีอ่ะ เครื่องจักร เครื่องทอ หรือว่าเทคนิคการย้อม เทคนิคการทออะไรที่มันเสถียรน่ะ ถ้าเกิดคุณมาลงกับอะไรตรงนี้ มันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ได้